สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปขี่รถเล่นในป่าครับผม เป็นป่าที่ลึกครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านครับผม เข้าไปในป่าครับผม ไป เห็นไหม
ฮะ แล้วเกี่ยว
โอ้ย
ขี่แค่เอาเลย
ไอ้ขี้เลนเว้ย
ขี่เลน
ครับ เอ๊ะ ที่เปิดเพลงนะ โอ้ ผมดู ครับ ก็ทางนี้ก็สามารถไปทางทะลุออกไปป่าเสียดได้ครับท่านผู้ชม ครับ อาจจะเป็นทางลูกรังครับ ป่าเยอะเนาะ เดี๋ยวผมเป็นธรรมชาติมากเลยท่านผู้ชม
เป็นวัดนะ
อันนี้ก็ต่อไปอีกหน่อยหนึ่งครับผม จะถึงวัดถ้ำสามตาครับ อาจจะเป็นถนนลูกรังหน่อยเนาะ ดีนะวันนี้ก็ฝนไม่ตกครับ นี่ ครับผม พระตีระฆังแล้วครับผม ประมาณ 5 โมงแล้ว วัดอยู่ในป่าครับผม เงียบสงบดีครับ
ตรงข้างขาพ่อ
ฮะ
ไอ้ถูกขามากเลย
โอ้มันทะลุออกนึงได้อะ ออกปลาเสียดนะ
นี่ไงตรงหนูอ่ะ
ฮะ
เนี่ยป้าย อะไรวะ
ถนนใหญ่เหรอ
เออ ปากก็ลุกอ่ะ พ่อจะเคยมาใหม่เนี่ย ทางก็มืดอ่ะ เคย ไปอ่ะ โอ้มันค่ะก็เลยอ่ะ
ฝั่งนี้ก็มีบ้านคนมาอยู่ครับ หนึ่งหลังครับผมปลูกน้อยหนา
ไปใหม่ หลุนไปหลุนไปเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ยหลุน
นี่นะ
เออ ฝากไปเลย
ฝั่งนี้ก็ปลูกมันครับท่านผู้ชมนะปลูกมันครับ บรรยากาศประมาณ5 โมงเย็นครับนะ ฝั่งนั้นก็มีบ้านคนประมาณ 3-4 หลังครับ
ไงนี่อันนี้ เขายังถูกอีก ทำไมของไม่อยู่ข้างขาขา
ทางเขาไล่
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไปออกหมู่บ้านคน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนู้นก็ได้
โอ้น่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอก นี่ก็ฝั่งนี้ก็ปลูกกอไผ่ครับ เอ๊ะนี่คนเผา แรงเท้า โอ้ไปขี่รถเล่น <laughs> ก็ฝั่งทางก็ปลูกต้นมะขามครับผม ต้นมะขาม
เตี้ยกี่พ่อไปแล้วไม่น่ารักอ่ะ
ครับ ก็หมู่บ้านก็มีแค่เล็กน้อยครับ หมาไล่ครับหมาไล่หมาไล่หมาไล่ หมาไล่ แต่ผมนี่ถ่ายยาวๆเลยครับ อันนี้ก็บ้านของผมล้างครับ ปล่อยล้างครับ
อ๋อ วันนี้ อ๋อ วันนี้ นี่มันยังได้มันก็ว่าตายค่ะ
นะ
นี่บ้าน บ้าน
แต่
บ้านของ ยังไง บ้านของ บ้านของใครวะเราไปมา พูด
มาอะไรอ่ะ
เที่ยวอ่ะไม่รู้อ่ะ ผ่านนี้ได้ โอ้ เออ มาทางอะไรเนี่ย ถ่ายเลยอ่ะ โอ้โห นี่ค่ะ อะไร
ฮะ
นี่ถ่ายอะไร
อันไหน
อันเนี้ย
ที่ไหน
ไอเนี่ยไม่ถ่ายเหรอ
ใช่เลย
ทางถ่ายอะไร
อันนี้แหละก็ไล่เขา
อ๋อ
เห็นไหมหมู่บ้านนะหมู่บ้านลงบุรี
อะไรนะ
หมู่บ้านลงบุรี
โหมาก สุดยอดมาก โอ้โห
โอ้
ทางไปของอันเนี้ย
ของปาเซียน โอ้เป็นหมู่บ้านคนละ ก่อนหมู่บ้านยังไม่มีเลยนะ
ป่าป่าเนี่ย
แต่ก่อนมีแต่ป่าได้พวกเนี้ย
โอ้ยยี่เลยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ป่า
ปลามีอะ
เขาดูไม่มีเขาดูว่า
เขาตกปลากัน นี่ครับผม อันนี้ก็เขาเรียกว่า ฝั่งนี้ครับเป็นอ่างสายฝนครับนี่ มันรกไปแล้วครับท่านผู้ชมนะแต่ก่อนเป็นป่าครับ ครับ โอ้ดูน้ำครับท่าน โอ้น้ำแห้งหมดละ โอเคครับผมถ่ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพะเลาะชนะครับผมวันนี้เราก็ ขี่รถเล่นครับผม ขี่รถในป่าครับ ไม่คิดว่าจะมาทะลุหมู่บ้านลงกุลีครับท่านผู้ชมไปคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ